สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้บ่าววุฒิกับเฒ่าพ่อกับอันจารุวรรณสิมาพาไปปลูกกล้วยครับผม
โอเค
นี่ครับ สวนลำไย ปลูกกล้วยอยู่สวนลำไยครับผม แถวๆ สวนนี่แหละ มีกล้วยปลูกอยู่ครับ มันบ่ใหญ่ ต้องมาปลูกใหม่ครับ จั่งสิได้กินหน่วย ไป พาผ่อลำไยครับ จารุวรรณ เบิ่งกล้องแหน่จารุวรรณ หันตะหลังให้หลาย นี่ครับ พันธุ์ดูไบครับ ต้นนี้ มีแต่ใบ หมากบ่มีครับ ปีที่แล้วออกเกือบทุกต้นครับ ดก ปีนี้บ่ค่อยมีหมากครับ
โอเค
งามแต่ใบครับ ฝนตกสองสามมื้อที่ผ่านมา
ปลูกหลายปีแล้วนี่
ตอนนี้กำลังขุดหลุม จะปลูกต้นกล้วยนะจ๊ะ
โอเค
เดี๋ยวฝนก็มาแล้วครับ ต้องปลูกตอนนี้ จั่งบ่ได้รดน้ำ มาตายก่อน
ตายกล้วยไหม
เสียเวลาปลูก นี่ครับพี่น้องเอ้ย เกษตรกรมือใหม่ ว่านก็เฮ็ดจกหักไปแล้ว เรียบร้อย ต้นหนึ่งครับ
อันนี้ต้นสะเดานะคะ เป็นตลอดปี กินได้ตลอดปี ขยายพันธุ์กล้วย ต้นไหนมันออกติดๆ กันนี้เราจะแยกนะคะ แยกออกจากกัน
โอเค
ปลูกใหม่จริงๆ
ครับพี่น้องครับ พ้อของดีแล้วครับพี่น้องครับ พ้อรังต่อครับ ต่อหัวเสือครับ อยู่ต้นเก่าลำไยครับ ต้นลำไยครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ มื้อแลง มื้อแลงครับ พอแล้วสิพามาเอาครับ มื้อแลง
Okay.
ธรรมชาติอยู่บ้านครับ ชุ่มชื่นครับมื้อนี้ อากาศดีครับ ฝนก็บ่ตกมื้อนี้
แดดก็บ่แดด
เบิ่งอันต้นบักฮุ่งครับ ต้นบักฮุ่งป่าครับ ต้นใหญ่เลยครับพี่น้องครับ โอ้ ย้อนแสง นี่ครับ บ่น้อยครับ นะ มือเลยครับ ยาวประมาณ 6-7 เมตรได้ครับ ต้นบักฮุ่งต้นนี้ มะละกอ มะเตดครับ บ้านนี้เขาเอิ้นบักเตด
นี่มัน
นี่ครับ หมากลำไยกำลังหน่วยใหญ่ครับ ส่ำนิ้วก้อยมือครับ กรกฎาสิงหาก็ได้เก็บครับ
Okay.
ปีนี้ออกบ่หลายครับ แต่ว่าต้นดกก็ดกครับ ต้นบ่มีกับพันธุ์ดูไบครับ ปีนี้ครับ อีกสวนหนึ่งอะดกครับ สวนตรงข้ามเนี่ยครับ ดก ครับ มื้อนี้ก็แล้วการแล้วงานแล้วเวียกแล้วครับ ปลูกกันกล้วยมื้อแล้วแล้วครับ พี่น้องครับ ก็อย่าลืมฝากติดตามเซียงโจโปรดักชั่นนะครับ ทีมงานเซียงโจกับบ่าวเพชรบูรณ์ครับ บ่าววุฒิกับอันจารุวรรณครับ เฒ่าพ่อก็สิกลับบ้านแล้วครับ แล้วการแล้วงานเนาะครับ ตะเว็นฮ้อนครับ เดี๋ยวมีคลิปเรื่อยๆครับ มื้อนี้บ่าววุฒิกับอันเฒ่าพ่อกับสาวจารุวรรณครับ กลับบ้านแล้วครับ ฝากติดตามด้วยครับ ครับ สวัสดีครับ